บุคคลที่หาได้ยาก กตัญญู กตเวที บุพการี คือผู้มีอุปการะ เราควรจะตรองดูให้รู้แน่ มีใครบ้างเลี้ยงดู ผู้เหลียวแล ทั้งพ่อแม่ท่านผู้รู้ครูอาจารย์ กตัญญูคือรู้คุณหนุนเราไว้ ท่านสอนให้เราจำพร่ำไขขาน ว่าทำดีได้ดีมีมานาน พระคุณท่านมากล้นจนวันตาย กตเวทีคือตอบแทนแน่นในจิต เราควรคิดแทนคุณบุญเหลือหลาย มีโอกาสจงรีบทำอย่าร่ำไร จงใส่ใจแทนคุณท่านนั้นอย่าลืม ขอทุกท่านจงคิดพิจารณา ว่าตัวข้ามีธรรมเหล่านี้หรือ หากไม่มีจงสร้างขึ้นให้เลื่องลือ ให้สมชื่อกตัญญูผู้รู้คุณ จบแล้วครับ